สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Theotown เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้จะมาทำในส่วนของอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์ของน้องต่างๆนะครับ ที่บอกกันว่า พี่ไอ้ที่มันเป็น เอ่อรูปหน้าเหมือนคนตายอ่ะมันคือการที่เราไม่มีสุสานให้เขานะครับแล้วสร้างสุสานให้เขาซึ่งวันนี้ผมก็มาทำตามนั้นนะ ก็จะมาพายรูปเอ่อเป็น เอ่ออะไรวะ <laughs> funeral เหรอน่าใช่ แล้วก็เอาสุสานออกมานะ เอ่อ ที่มันข้างๆมันเป็นสิ่งที่ คนเราไม่อยากจะเจอกันที่สุดก็เอาไปข้างๆกับสุสานแล้วกันนะครับเนาะ นี่ครับผม จะสร้างไว้สักสองอัน นี่อ่ามีความสวยงามนะ โอเค แล้วอันนี้มันคืออะไร ไม่รู้สิแต่เอาไว้ก่อน เดี๋ยวว่าใส่ในส่วนของเอ่อ ถนนลาดยางดีกว่า มีปัญหาตรงรถติดจริงๆอะเนี่ย เอ๊ะ จะเหมือนว่าตรงนี้เราจะต้องสร้างในส่วนของการที่เราขยายกันดีไหมขยายตรงส่วนนี้ดีกว่านะครับนะ เอาไว้ตรงนี้ ตรงนี้หนึ่งอัน นี้ ฮะ ส่วนของตรงนี้เอาไว้นี่ดีกว่า นี่ นี่ก็เอาไว้ตรงนี้สักอัน ขยับ เราจะสร้าง ขอบคุณน้องคนนั้นมากเลยนะครับที่มาบอกว่าให้ผมสร้างสุสานไม่งั้นไม่มีใครบอกเลยเนี่ย ผมคงมีลูก อ่าโอเค ตอนนี้เราก็เสร็จสิ้นนะแล้วเราก็จะมาขยายในส่วนของอุตสาหกรรมนะครับ ว่าแต่ส่วนอุตสาหกรรมยังไงดีตรงนี้เนาะอ่า ในส่วนของอุตสาหกรรมเราก็ เอาเป็นแบบไหนดี อ่าเดี๋ยวเรามีปัญหาเรื่องอันนี้อีกอะเอ่อไอเรื่อง การ สาสาธารณะเนาะ เราไปแบบนี้ดีกว่า เฮ้ยไม่ได้ดิผิดอีกแล้ว แบบนี้นะแล้วก็ใส่ไปอย่างนี้ส่วนตรงนั้นเราก็ค่อยเอาไปเป็นโซนดอกไม้ต้นไม้เอ่อ แบบนี้ เอาต้นอะไรดีล่ะ คิริอ๋อ เหรียญต้องตัดกับ นี้แน่ เพื่อไม่ให้ อ่าเพื่อไม่ให้อะไรนะ ไม่ให้มันมีความดูทุเรศเกินไป <laughs> เพื่อไม่ให้มันมีความเป็นแบบ สกปรกเนาะอ่าดินมันก็จะเปลี่ยนสีตามอ่ะ แล้วก็สร้างไปอย่างนี้ หรือว่าผมควรจะตัดตรงนี้ดีวะ เรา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 ทำงี้ดีกว่าเนาะเราย่นมาดีกว่าถ้าไว้เปิดกันทั้งอันมันก็ไม่ดีนะ นี่เนาะ แล้วเราค่อยไปหาจุดใส่เนาะ เอออย่างเงี้ยจริง เห็นไหม แป๊บเดียวเองมีแบบนี้แล้วเนี่ย นี่แล้วก็ทำ นั่นหน่อยนะไอ้อ่า มันก็จะแบบมันดูเป็นระเบียบ นี่ครับพอเป๊ะเลย เดี๋ยวเรามาใส่กันก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราไปทำเรื่องทุ่งเกษตรดีกว่าเนาะ จะได้มี ส่งออกข้าวส่งออก ครับผมนี่แล้วก็ เราจะใส่เป็นในส่วนของ ดอก ดูริโอเอ้ยดูริโอ ใช่ มันสวยดีนะ ถ้าผมเผลอพูดผิดไปนี่ ใส่ อ่ามันก็จะมีความสวยงามใช่ไหม เดี๋ยวเรามาเพิ่มในส่วนของอันนี้ก่อนความต้องการนะ นี่ก็จะมากันเรื่อยๆ อุ้ยจากสองพันนี่อะไรวะ เราลืมทำอะไรหรือ อ๋อลืมลืมลืมใช่ใช่ใช่ ไม่มีส่วนโรงโรงพยาบาลเลย วันโรงเรียนโรงพยาบาลเล็กๆไปแล้วกัน อีกแล้ว อ่าแล้วก็สำคัญเลย สถานีดับเพลิงนะ ผม building time ก่อน จะได้มีความสะดวกกับการอัดคลิปนะครับ อ่าฮะ แล้วก็ อ่า เป็นตำรวจฮะ เดี๋ยวมันมีการขโมยของกันขึ้นอีก ขึ้นอีก โอเค คุมไหม คุมไหม โอ้ย งามมาก ไปเยอะๆ นะถ้าคนถ้าใครเป็นเซียนอะไรก็ ลืม เรียงกันอย่างเงี้ย ดูดิ โอ้ย ชอบจังเลย แต่เราไม่ เดี๋ยวเราต้องไม่เลย ถนนทางออกให้เขาด้วย สวยงามจังเลยนะ คนเยอะมาก อู้เยอะจังเลยอ่ะ อุ้ยแป๊บเดียวเองทำไมคนมันเป็นอย่างเงี้ยวะ คนมัน ขยับตัวไวมากเลยอะ อยู่มันก็พุ่งปึ๊ดขึ้นไปเลย อะไรวะ ลืมมันนี่เขาด้วย ส่วนของนะครับแล้ว เขาก็มาทวงกันอีก นี่นะ แล้วก็เป็นตำรวจ ใหญ่เลยดีกว่ามันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเนาะ อ่าดูดิมันจะคุมไหม โอเค ที่เราเหลือก็จะเหลือในส่วนของการศึกษาแต่มันไม่แน่ใจใช่หรอกเป็นโซนอย่างเงี้ยเนาะ สวยมากเลยนะเนี่ย ในส่วนของเอ่อขยายคมนาคมเป็นเครื่องบินนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของเอ่อรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับก็ขอบคุณครับวันนี้ สวัสดีครับผม
Ay, yeah. Ay, yeah.